มาดูโจทย์ข้อนี้นะครับ โจทย์ข้อนี้บอกว่า มอเตอร์หมุนแผ่นจานดิสก์ด้วยความเร็วเชิงมุมโอเมก้าเท่ากับ 5t กำลังสองบวก 3t เรเดียนต่อวินาที โจทย์ให้หาความเร็วและความเร่งในแนวแกน n และแกน t ที่จุด A เมื่อเวลา t เท่ากับ 3 วินาทีนะครับ ก็คือโจทย์ให้หาความเร็วที่จุด A VA แล้วก็ความเร่งในแนวแกน n และความเร่งในแนวแกน t ความเร็วเราจะหาได้จาก v เท่ากับโอเมก้า r นะครับ ความเร่งในแนวแกน n ก็คือโอเมก้ากำลังสองคูณด้วย r นะครับ และความเร่งในแนวแกน t ก็คืออัลฟา RA นะครับ ก่อนอื่นเลย เราก็ต้องมาหาโอเมก้าและอัลฟาที่เวลา 3 วินาทีกันก่อนนะครับ จากโจทย์ที่ให้มานะครับโอเมก้าเท่ากับ 5t กำลังสองบวก 3t เมื่อเวลา 3 วินาทีนะครับ t เท่ากับ 3 วินาที เราจะได้โอเมก้าก็คือแทน t ลงไปก่อนนะครับ เท่ากับ 3 เราก็จะได้โอเมก้าออกมาเป็น 54 เรเดียนต่อวินาที ส่วนอัตราเร่งเชิงมุมหรืออัลฟานะครับ เราจะหาได้จากอัลฟาเท่ากับ d โอเมก้า by dt นะครับ ก็คือดิฟโอเมก้าจะได้อัลฟานะครับ เราก็จะได้อัลฟาที่เวลา t ใดๆก็คือ 10t บวก 3 นะครับ เรเดียนต่อวินาทีกำลังสอง เมื่อ t เท่ากับ 3 วินาที เราก็จะได้อัลฟาก็คือ 10 คูณ 3 บวก 3 นะครับ เท่ากับ 33 เรเดียนต่อวินาทีนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะนำโอเมก้าแล้วก็อัลฟามาแทนในสมการ 3 สมการนี้นะครับ หา VA ก่อนเลยนะครับ ความเร็วที่จุด A นะครับ เท่ากับโอเมก้า RA โอเมก้าที่เวลา 3 วินาทีก็คือ 54 เรเดียนต่อวินาที RA ก็คือ 150 มิลลิเมตร หรือ 0.15 เมตรนะครับ เราก็จะได้ความเร็วก็คือ 8.10 เมตรต่อวินาทีนะครับ ต่อมาก็ ความเร่งในแนวแกน n นะครับ ของจุด A นะครับ โอเมก้าก็คือ 54 RA ก็คือ 0.15 นะครับ จะได้เท่ากับ 437.4 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ ต่อมาก็ความเร่งในแนวแกน t นะครับอัลฟาที่เวลา 3 วินาทีก็คือ 33 เรเดียนต่อวินาทีกำลังสอง RA ก็คือ 0.15 เมตร เราก็จะได้ความเร่งที่จุด A ในแนวแกน t นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 4.95 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ นี่นะครับเราก็จะหาความเร็วและความเร่งในแนวแกน n และแกน t ที่เวลา 3 วินาทีออกมาได้นะครับ